เฮ้ย
ดื่มอะไรอยู่
กาแฟน่ะ
ไปเอามาจากไหนอะ
มีคนผ่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
โอ้
ก็ทึ่งเหมือนกันว่าต้องเอาอะไรไปแลกเพื่อให้ฉันได้กาแฟมาแต่ ก็ไม่เลวนะ
หนูจัดการเซตเองได้
ใช่ ฉันรู้
และคุณก็ต้องหยุดไปกวนใจเจสซี่เรื่องงานลาดตระเวนของหนู
ก็ได้ แล้ว ดีน่า เธอเป็นแฟนหนูเหรอ
ไม่ใช่ ไม่เธอนั่นก็แค่จูบเดียวมันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นอะไรกันสักหน่อยเธอก็แค่ หนูไม่รู้ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
แต่ดูหนูจะชอบเธอนะ
ฉันนี่โง่จริง
ฟังนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไร แต่ว่าที่ฉันรู้คือเธอโชคดีที่มีหนูอยู่ด้วย
คุณมันเฮงซวยที่สุด
ฉันไม่ได้พยายามจะ
หนูควรจะตายอยู่ในโรงพยาบาลนั่น ชีวิตหนูควรจะมีค่าบ้างอะ แต่คุณพรากมันไปจากหนู
ถ้าหากพระเจ้ามอบโอกาสให้กลับไปเปลี่ยนช่วงเวลานั้นล่ะก็ ฉันก็จะทำแบบเดิมซ้ำๆนั่นแหละ
ใช่ หนูก็แค่ หนูคิดว่าหนูไม่มีทางให้อภัยคุณได้ แต่หนูอยากจะพยายามดูนะ
ฉันจะดีใจมากเลย
โอเค แล้วเจอกันนะ
ได้ <coughs>